สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ The เงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับผมหรือ ROM นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำจุดฟาร์มเงินที่มีขยะแพงมากนะครับสำหรับตอนนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear ต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกัน 2 ปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมเติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับต้องเติมเกมถูกที่สุดในไทยนะครับมั่นใจได้ 100% ไม่มี refund นะครับสนใจเติมเงินแพ็คไหนกดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันวันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับซึ่งบอกเลยว่ามอนตัวนี้เนี่ยอยู่ในนิฟเฮมนะครับและเดี๋ยวก็จะบอกว่าใช้การ์ดอะไรบ้างที่จะไปยิงเจ้าตัวนี้ให้มันแรงนะครับไปฟาร์มตรงจุดไหนยังไงนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับมอนตัวนี้นะครับก็กดเข้าไปเลยครับที่นิฟเฮม นะครับแล้วก็จะเป็นเจ้ามอนตัวนี้ครับที่ขยะตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าแพงมากนะครับผมเจ้ากระต่ายตัวนี้แหละครับนะครับหรือจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่หรือจะหุ่นเชิดหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเรามาดูครับสิ่งที่จะเอาไปยิงเจ้าตัวนี้แรงขึ้นนะครับผมมีอะไรนะครับการ์ดที่ธนูเนี่ยผมแนะนำเลยว่าทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วนะครับการ์ดยิงขนาดเล็กนะครับก็คือการ์ดหมาน้ำตาลนะครับเราก็เอาหมาน้ำตาลใส่2ใบนะครับเพื่อยิงมอนตัวนี้ผมลืมบอกไปนิดนึงครับมอนตัวนี้เนี่ยเป็นธาตุอะไรนะครับผมก็เป็นธาตุ dark นะครับผมแล้วก็เป็นเผ่าพันธุ์ demon นะครับหลายๆคนก็จะต้องคิดว่าเฮ้ยมันต้องชนแก้วยิงหรือเปล่าพี่ มันต้องชนแก้วยิงอ่ะจริงๆอ่ะใช่นะครับแต่ว่า สำหรับคนที่ damage ถึงแล้วนะครับผมว่าเลเวลขึ้นมาขนาดนี้แล้วน่าจะยิงไหวแล้วนะครับเลือดมอนตัวนี้เนี่ยมีอยู่ 250,000 นะครับ 235,000 พูดผิดนะครับประมาณนี้ 236,000 นะคุณยิงมันตายแน่นอนนะครับผมแต่สิ่งที่เราจะ boost damage เพิ่มได้นะครับมันมีอะไรบ้างนอกเหนือจากการ์ดอาวุธนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับ เป็นตัวนี้เนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ demon นะครับเป็นธาตุ dark ที่ผมบอกนะครับขนาดเล็กนะครับแล้วก็เรามาดูของ drop กันก่อนนะครับมันก็จะมีบูปินนะครับตัวนี้แล้วก็มีการ์ดเขียวนะครับการ์ดเนี่ยก็ใบละ 400,000 นะครับผมแต่ขยะตัวนี้เนี่ยซึ่งตอนที่ผมบอกเนี่ยหรือตอนที่ผม stream กับอัดคลิปไปเนี่ยมัน930กว่านะครับผมซึ่งบอกเลยว่ามันแพงมากนะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกทีว่าเหลือเท่าไหร่นะครับแต่ผมลงขายไปตอนที่มัน900กว่านั่นแหละนะครับขายออกไปก็เกือบหมดแล้วนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์นะครับที่เราสามารถขายได้ถ้าเกิดว่าใครมีเป็นพ่อค้าหรือ blacksmith ที่คุณ swap ได้คุณก็ swap แล้วขายคุณก็ได้เงินเพิ่มเยอะกว่าเดิมอีกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีวัตถุดิบในการทำอาหารเนี่ยหลักๆนะครับ2อย่างนี้แต่ที่เหลือมันก็ drop ทั้งหมดนะครับแต่มันอยู่ที่ดวงคุณว่าจะได้หรือไม่ได้ โอเค ต่อมาเรามาดูการ์ดที่จะยิงตัวนี้แรงขึ้นนะครับ ในส่วนของการ์ดอาวุธอย่างที่ผมบอก เดี๋ยวบางคนจะไม่รู้อีกว่าหมาน้ำตาลคืออะไรนะครับ ตัวนี้ครับ การ์ดตัวนี้ครับ และย้ำว่าอีกครั้งไม่จำเป็นต้องฝังสมุดนะครับผมตอบไปแล้วจบนะครับ การ์ดตัวนี้คือยิงขนาดนี้แรงขึ้นคุณใส่เลย2ใบยิงแรงขึ้นแน่นอน ต่อมาคุณจะ boost damage ด้วยที่เครื่องประดับ เครื่องประดับเนี่ยถามว่าจะมีอะไรที่ยิงมันได้บ้างครับหนึ่งก็เนี่ยมีอุลตร้าแมนครับ นะครับอุลตร้าแมนก็ยิงมันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีอุลตร้าแมน2ใบก็ใส่2ใบแม่งเลยนะครับหรือถ้าใคร damage พอแล้วก็ให้เปลี่ยนไปใส่เป็นบีมิกนะครับเพื่อที่จะได้เงินเพิ่มขึ้นมานะแสนสองแสนก็ยังดีดีกว่าไม่ได้เลยเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นใบหนึ่งนะครับ ต่อมาอีกใบหนึ่งครับก็คือใบนี้ครับนี่สร้างความเสียหายต่อนะครับ monster ธาตุ dark นะครับซึ่งบอกแล้วว่ามอนตัวเมื่อกี้เป็นธาตุ dark นะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้การ์ดใบนี้ก็ได้นะครับแรงขึ้น 15% แต่ว่าถ้าเป็นอุลตร้าแมนเนี่ยมันจะแรงขึ้นประมาณ 8% นะครับผมเว้นแต่ว่า monster ตัวนั้นจะเป็นสัตว์ด้วย ถ้าเป็นสัตว์ด้วยก็จะเข้าทั้ง2อย่างก็คือ 16% นะครับยกตัวอย่างในกรณีนี้ก็คือเช่นหมีดำที่ map Toy Factory จะเข้า2เงื่อนไข ก็คือจะเป็น demon แล้วก็เป็นสัตว์นะครับก็จะโดน 16% แต่ว่าถ้าใครมีการ์ดซานต้าโบลิ่งเนี่ยเข้าเต็มๆเลยคือ 15% นะครับก็เลือกดูเอานะครับนี่คือส่วนประดับนะครับในส่วนของโล่และถุงมือถามว่ามันมีไหม ผมรู้สึกว่ามันมีนะครับใบนี้มั้งครับนี่ไงนะครับสร้างความเสียหายต่อ monster ธาตุ dark แรงขึ้นอีก 5% สำหรับใครไม่รู้จะ boost damage ยังไงให้มันตายนะครับก็สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ผมบอกไปหมดแล้วนะครับว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับก็ตามนี้เลยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตอนที่ผมฟาร์มเนี่ยผมก็อัดออกมาจากในไลฟ์เลยนะตามนั้นนะครับผมป้าย นี่นะครับ ตอนที่ผมมาเนี่ยก็มีเงินอยู่381ล้านนะครับประมาณ381ล้าน5แสนนะครับผม แล้วก็เพิ่งเริ่มยิงได้สักพักหนึ่งนะครับจุดที่เรายิงเนี่ยเราก็ได้อยู่ทางขวาบนนะครับผม อยู่ทางขวาบนเลยนะครับมันจะมีมอนตัวนี้เกิดเรื่อยๆนะครับเราก็ยิงวนลูปไปเรื่อยๆนะครับผม เราไม่ต้องไปติ๊กไอตัวผีนะครับผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องติ๊กนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปติ๊กเอาไว้เนี่ยมันไม่ดีครับมันเหมือนเพราะว่าไอตัวผีเนี่ยมันขยะมันไม่แพงอ่ะนึกออกปะคือขยะมันถูกดังนั้นนะไม่จำเป็นต้องไปติ๊กแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่มีมอนที่ยืนอยู่ที่เดียวกันแล้วมันแบบ เขาเรียกว่ายังไงเดีย คือมันเป็นของแพงเหมือนกันนะครับถ้ามีการ์ดแพงอย่างเดียวไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มแต่ถ้าขยะแพงด้วยโอเคนะครับต่อมาเรามาดูคลิปที่2ครับ โอเค นะครับผมก็ยิงไปประมาณ160กว่า stamina แล้วนะครับผมเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับพวกขยะอาวุธเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสลับเป็นพ่อค้าขายได้ก็โอเคนะผมว่ามัน มันได้เยอะขึ้นเยอะนะครับผมแล้วก็อยู่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าลองยิงไปถึงแดงอ่ะผมเคยยิงนะครับมันจะได้อยู่ประมาณ 3,300 กว่าเกือบ 3,400 นะครับผม ด้วยที่เลเวลเท่านี้นะครับผม ตามนั้น นะครับโอเคก็จบไปครับสำหรับคลิปที่2นะครับต่อมาเรามาดูคลิปที่3ครับ
Report กูอะไร
นี่ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่3นะครับผม เห็นไหมครับผมยิงไปประมาณ300กว่าแล้วนะครับผม3,000 กว่านะครับพูดผิดนะครับผม ดู stamina นะครับยิงไปประมาณ267 stamina เมื่อเหลืองขึ้นไปมันก็ยัง drop อยู่นะครับหลายๆคนมักจะถามผมว่าเหลืองยัง drop อยู่ไหมพี่ตอบ drop เลยว่า drop แต่เพียงแต่ว่าผลการทำงานของโซ่มันจะไม่ทำงานนะครับผมเงินก็จะได้น้อยลงนะครับแค่นั้นเองนะครับ โอเคก็จบไปนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่านี่ก็คือจุดฟาร์มนะครับตัวที่ผมบอกนะครับราคาเนี่ย ราคาของขยะเนี่ยก็ค่อนข้างแพงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นสรุปผลให้ดูแล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง ฟาร์มนะครับผม240 stamina นะครับผมเงินเข้าตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ1.7 ล้านนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครอย่างที่ผมบอกใคร swap เป็นพ่อค้าได้เนี่ยแนะนำให้ swap เลยเพราะว่า มันจะขายของแพงได้ขึ้นเยอะเพราะว่า คนที่เขาดูไลฟ์ผมเขาก็บอกนะว่าถ้าเกิดว่าใช้พ่อค้าขายเนี่ยนะครับมันจะได้เงินเพิ่มมาเป็นแสนเลยนะ เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ไม่เคยลองว่าผมไม่ได้มีไงนะครับต่อมานะครับขยะเนี่ยนะครับก็ได้มาทั้งหมด 3,200 นะครับแล้วซึ่งผมก็เขียนขยะชื่อผิดด้วย นะครับผมโอเคเปลี่ยนเป็นขยะให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขยะ 3,200 อันนะครับผมก็จะอยู่ที่เงินราวๆ 2.6M แต่บอกก่อนว่าอันนี้ผมคิดที่ราคาประมาณ800นะครับผม จริงๆแล้วขยะตัวนี้มันอยู่ที่900กว่าๆแต่ว่าณตอนนี้นะครับแค่ผ่านไปประมาณ2วันมั้งผมเพิ่งจะมาทำคลิปนะครับมันลงมาเหลือประมาณ800กว่าๆแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแต่ว่าตอนที่ผมขายตั้งขายไปเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้นะครับมันก็900กว่าอยู่ดีนะครับซึ่งผมก็ขายออกไปเยอะมากนะครับมีหลายคนบอกว่าขายไม่ออกแต่ผมบอกว่าผมก็งงเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่หลายๆคนมีอยู่คน2คนมันเขาบอกว่าเขาขายไม่ค่อยออกผมก็ไม่รู้ว่าเขาลงขายยังไงแต่เดี๋ยวผมไปเปิดของผมให้ดูใน live stream เมื่อวานที่ผม live stream ไปเนี่ยผมก็เปิดให้ดูนะ ลองไปดูได้นะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมบอกเลยว่ามันขายออกนะครับซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาถึงขายไม่ออก การตั้งอ่ะมันต้องตั้งทุกช่องเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับโอเคนะครับแล้วก็รวมเป็นเงินนะครับถ้าเกิดว่าเราจะเอาเงินเข้าตัวนะครับกับเงินที่เราขายขยะได้เนี่ยมารวมกันนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 4.3M นะครับบอกเลยว่าถ้าฟาร์มไปถึงแดงได้เงินมากกว่านี้นะครับส่วนตัวนี้เนี่ยมันมีการ์ดเขียวครับเราสามารถลุ้นการ์ดเขียวจากมันได้ก็ใบละเท่าไหร่อ่ะ 400,000 นะครับผม ก็ตามนี้นะครับ ไม่มีอะไรยากมากมายนะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วว่า map ใหม่ อัปเดตใหม่เข้ามาไม่จำเป็นต้องรีบไปยิงนะครับ หรือไม่จำเป็นต้องรีบไปใช้ เห็นไหมเนี่ยขณะที่เวลาผมอัดคลิปอยู่เนี่ย มันยังขึ้นมาเลยครับว่าขายออกขายออกเห็นปะ ชื่อขยะเมื่อกี้นี่ชื่อว่าแบ็คอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูนะครับโอเค เราไปเปิดให้ดูเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องอะไรมากมาย ตอนนี้เนี่ยราคามันลงมานะครับผมเพราะว่าน่าจะมีคนไปฟาร์มมาขายเยอะนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยไม่มีเลยผมเดินไปใน map อะไม่มีคนเลยนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยใครบอกขายไม่ออกครับผม <laughs> คือผมก็งงอ่ะ คือผมงงมากว่าทำไมเขาถึงบอกว่าเขาขายไม่ออกนะครับผม เนี่ยตอนที่ผมขายสลับกับไอเนี่ย ผมขายนี่หมดไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปฟาร์มมาแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ มันขายออกครับผมทำไมมันจะขายไม่ออกนะครับผม ลองดูได้เลยนะครับ ว่าเป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า นะครับ ก็ตามนี้ครับ เนี่ย ตอนนี้ผมขายเหลืออยู่2ช่องแล้วนะครับ แล้วผมก็ลงเถาวัลย์หมดแล้วนะครับผมเพราะว่าไอ้เจ้าเนี่ยก็ราคาขึ้นเรื่อยๆนะ ผมทำคลิปเอาไว้ให้แล้วนะครับ ยังไงก็ไปลองดูแล้วกันนะครับ อยู่ที่นี่เนี่ย มันจะได้เงินดีกว่าอยู่ไอ้เจ้ามอน ไอ้เจ้ามอนอันเนี้ยที่ผมรีวิวไปวันเนี้ยนะครับ เพราะว่าเงินเนี่ยจากดูราฮานมันจะเยอะกว่า เพราะว่าดูราฮานเนี่ยมันจะ drop อาวุธ2อย่างนะครับ แต่เดี๋ยวมีมอนอีกตัวหนึ่งครับผม เพราะว่ามีคนก็บอกว่าให้ผมลองไปตีตัวลองศพดู เขาบอกว่ามันดีกว่านะเดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยแม่งมันดีหรือไม่ดีนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับ ยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนี่ก็รายละเอียดนะครับผม อย่าลืมนะครับผมถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับชมคลิปก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ